อ่าสวัสดีลูกๆวิเชียรชั้นม .ห้า ทุกคนนะครับ ก็อยู่กับครูมอสนะครับในการปฐมนิเทศ รายวิชาพละศึกษาของม .ห้า ในเทอมสองนี้นะครับ ก็ เราจะเรียน ตะกร้อกันนะครับ เทอมนี้เราจะเรียนตะกร้อกันนะครับ ก็วันนี้ครูก็จะมาแจกแจงรายละเอียดนะครับว่า ในการเรียนตะกร้อในรูปแบบออนไลน์เนี่ยนะครับ เราจะเรียนกันยังไงนะครับ มีการเก็บคะแนนยังไงนะครับ สอบกี่คะแนนนะครับ ก็เดี๋ยวเราไป ดูกันเลยนะครับว่า เราจะเรียนอะไรกันบ้างในเทอมนี้นะครับ
ในรายวิชาตะกร้อนะครับพละศึกษาเทอมสองนะครับก็เราก็จะเรียนเป็นรูปแบบออนไลน์นะครับ ก็ เหมือนกันนะครับ คะแนนเก็บนะครับ หกสิบ คะแนน รวมกับคะแนนสอบอีก สี่สิบ คะแนนเป็น หนึ่งร้อย คะแนนนะครับ เรามาดูหน่วยการเรียนรู้ดีกว่าว่าเราจะเจออะไรกันบ้างนะครับ ก็อย่างแรกก็คือ การปฐมนิเทศนะครับ ก็คือคาบนี้นี่แหละนะครับ อันนี้เป็นการปฐมนิเทศนะครับ เดี๋ยวครูก็จะมีการทดสอบก่อนเรียนนะครับ ก็คือเดี๋ยวในคาบที่เราเจอกันในมีตคาบแรกนะครับ ครูก็จะ ทดสอบก่อนเรียนนะครับ โดยแบบทดสอบนี้นะครับ ก็มีคะแนนให้ สิบ คะแนนนะครับ นักเรียน แล้วก็ ในหน่วยที่สองนะครับ ลูกตะกร้อ ดี ไอ วาย นะครับ ก็คือ ใน การเรียนออนไลน์นะครับ เราอยู่ที่บ้านเนาะ ไม่ไม่เหมือนการเรียนที่โรงเรียนนะครับ เราเรียนที่โรงเรียนเราก็ยืมลูกตะกร้อโรงเรียนนะครับ โรงเรียนก็มีอุปกรณ์ให้ แต่ทีนี้เราต่างคนต่างอยู่บ้านนะครับ เราไม่มีอุปกรณ์แน่นอนนะครับ เราก็ จะมา ประดิษฐ์นะครับ ลูกตะกร้อแบบ ดี ไอ วาย นะครับทำเองนะครับ ก็คือนักเรียนทำลูกตะกร้อนี้นะครับ เพื่อใช้ในการฝึกซ้อมทักษะต่างๆ ที่เราจะเรียนกันในเทอมนี้นะครับ แล้วก็ได้คะแนนด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าครูให้ทำเปล่าๆฟรีๆนะครับ โดยลูกตะกร้อ ดี ไอ วาย ที่นักเรียนทำนะครับ ก็มีค่า ยี่สิบ คะแนนเลยนะครับ ก็ ถ้านักเรียนดูคลิปสุขศึกษามาก่อนนะครับ ก็จะลักษณะเดียวกันนะครับ ครูจะพยายาม ให้ เป็นงานชิ้นใหญ่นะครับ เราจะไม่ให้งานชิ้นเล็กๆย่อยๆ แล้วก็เก็บคะแนนทีละนิดละหน่อยนะครับ เพราะว่าเรา นักเรียนก็บ่นๆกันเนาะว่าการเรียนออนไลน์แล้วงานเยอะนะครับ ครูต่างคนต่างให้การบ้านนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ครูก็จะให้เป็นงานชิ้นใหญ่ไปเลยนะครับ นักเรียนทำให้ดีนะครับ แล้วก็ เอาคะแนนไปเลยเต็มๆนะครับ แล้วก็หน่วยที่สามนะครับ เป็นทักษะพื้นฐานของกีฬาตะกร้อนะครับ ก็จะมีการ เดาะในรูปแบบต่างๆ ครูก็จะสอนอีกครั้งนะครับ ในการเรียนออนไลน์นะครับ ว่าเราจะมีการเดาะแบบไหนบ้างนะครับ เดาะแต่ละแบบ เก็บกี่คะแนนกี่คะแนนนะครับ ลักษณะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการให้นักเรียนถ่ายวิดีโอนะครับ แล้วก็ ส่งมาให้ครูนะครับ ในกลุ่ม ไลน์นะครับ หรือว่าใคร อยากจะเอาไปลง TikTok หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ เอาที่นักเรียนถนัด แต่ขอให้มีวิดีโอมาส่งครูนะครับ แล้วก็ใน หน่วยสุดท้ายนะครับ หน่วยชื่อชื่อหน่วยว่าตะกร้อเต็มรูปแบบนะครับ ก็จะมีการให้คะแนนในหน่วยนี้ ยี่สิบ คะแนนนะครับ สปอยไปก่อนนะครับ วิดีโอสนามตะกร้อ ดี ไอ วาย นะครับ ก็ เดี๋ยวนักเรียนก็จะรู้นะครับ ในการเรียนว่า ไอสนามตะกร้อ ดี ไอ วาย เนี่ย มันเป็นงานลักษณะไหนนะครับ ไม่ยากนะครับ ไม่ยาก นะครับ แล้วก็คะแนนเก็บเมื่อกี้นะครับ ทั้งหมดนะครับ รวมเป็น หกสิบ คะแนนนะครับ จะมารวมกับคะแนนสอบกลางภาคแล้วก็ปลายภาคนะครับ ก็ใน ในวิชา วิชาพละศึกษานะครับ นักเรียนก็ ลักษณะการสอบกลางภาคเนี่ยก็จะเป็นการสอบทักษะนะครับ ส่วนการสอบปลายภาคนะครับ จะเป็นการสอบทฤษฎีนะครับ ก็จะเกี่ยวกับกฎกติกานะครับ วิธีการเล่นนะครับ รายละเอียดอุปกรณ์ต่างๆเนี้ยนะครับ ก็ เอาไว้ เราไปเรียนรู้กัน ก็วันนี้นะครับนักเรียนก็จบการปฐมนิเทศนะครับ สั้นๆแบบนี้เลยนะครับ เราไม่ต้องเว่นเว้อให้เสียเวลานะครับ ก็ เหมือนกันนะครับ ทั้งในวิชาสุขศึกษาแล้วก็พละศึกษานะครับ นักเรียนติดตามลิงก์ Meet นะครับ จาก ในไลน์กลุ่มนะครับ มันแยกวิชากันอยู่แล้วนะครับ ทั้งสุขศึกษาก็จะมีไลน์ของห้องนักเรียนเองนะครับ แล้วก็ วิชาตะกร้อนะครับ ก็จะมีไลน์นะครับ ในวิชาตะกร้อส่วนใหญ่ก็ จะเป็นวิดีโอนะครับ ครูก็จะเอาวิดีโอมาให้นักเรียนดูนะครับ แล้วก็จะคอยติดตามกำกับ ผลการฝึกของนักเรียนนะครับ ด้วย การสอบนะครับ ก็คือ นักเรียนก็ดูแล้วก็ไปฝึกฝนนะครับ ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็ทักมาถามนะครับ ทักส่วนตัวก็ได้นะครับ ในเวลา แปดโมงถึงสองทุ่มเนี่ยนะครับ นักเรียนทักมาเลยนะครับ ครู ตอบเสมอนะครับ แต่ว่าหลังสองทุ่มก็ขออนุญาตเป็นเวลาส่วนตัวนะครับ นักเรียน ก็เอาไว้เจอกันในคาบเรียนออนไลน์นะครับ นักเรียนวันนี้ขอจบการปฐมนิเทศรายวิชาตะกร้อนะครับพละศึกษาของม ห้า เทอมสองเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ